สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มืดมาแล้วค่ะ มืดมามืดมา และแล้วก็ตกค่ะ ตกนะคะ ดูอ่างหน้าบ้านตก ตอนนี้ตกไม่แรงนะคะ ตกแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้ตี 2กว่าก็ตกแรงมาก ฟ้าร้อง เปี้ยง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 เลย สามีไปขายของแล้ว อันเนี้ยมาแรงแล้วของจริง ของจริงนะคะ ถ่ายหน้าบ้าน มืด มีนกนางแอ่นด้วย เดี๋ยวจะซูมให้ดู นกนางแอ่นบิน ทำไมมันจับนี่ไงจับได้แล้วตัวหนึ่ง นกนางแอ่นมันจะบิน เป็นฝูง ไม่ผ่านมาเวลาเราถ่าย นี่คือของจริงเป็นฝ้าเลย นี่แหละ ของจริง เริ่มแล้ว แรงมาก แรงมากค่ะ ไม่เก็บนะคะ ผ้าเราก็ไม่เก็บ เพราะเราปวดหลังค่ะ นี่ค่ะ ของจริงนะคะ แรงจริงๆ มหาชัยเนี่ยตกดีจริงๆ ทำไมไม่ไปตกที่อื่นมาก มันสาด ละอองฝนสาด ตกแป๊บหนึ่ง น้ำนอง ในคลอง ทำดอกไม้ค่ะ ปวดหลัง อันนี้ก็ต้องทำสีนะคะ ปู่พญานาค เนี่ยดอกไม้ทำ เตรียมจะขาย ไปหมดแล้วจากที่รกๆ <laughs> สวัสดีค่ะ อีกรอบค่ะ เคี้ยวหมากค่ะ ปวดหลังท่านผู้ชม ต้องรัด บอกว่าน้ำหนักขึ้น 52 62 ไม่ใช่ค่ะ 64 ค่ะ ความจริงค่ะ แรงจริงๆค่ะท่านผู้ชม แรงมากเลย พอดีอ่ะ เขาไม่เอารถเขาเข้าลูกชาย เล่นดิ้งของเขา อวดหน่อย เล่นดิ้งของเขา ปลูกตะไคร้ โอ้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 นี่ใบหูเสือพร้อมเลยพี่น้องใบหูเสือ ทะเลเตได้ฝนปลูก ปิดดีกว่าค่ะ ฝนแรง อันนี้ฟีโน่ฟีเน่าฟีเน่าลูกชาย ว่าจะทำดอกไม้พอดีฝนตก ดูกาแฟสามี90 ห่อ กินที่2 ห่อซื้อถั่ว ถั่วต้ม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 ถั่วลิสงต้ม มันเหมือนว่าเยอะไปใช่ไหมนี่9 บาท เจ้าของก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ รายงานเฉยๆว่าฝนตก สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ สวัสดีนะคะ รวยๆนะคะ